ในปัจจุบันนี้หลังจากธนาคารเริ่มส่งสัญญาณถึงสถานการณ์หนี้เสียในระบบที่ค่อยๆปรับตัวเพิ่มขึ้นในครึ่งปีหลัง สอดรับกับความเห็นของบรรดาผู้ประกอบการธุรกิจบริหารหนี้รายใหญ่ในตลาดหุ้นไทยที่เริ่มเห็นการเทียบเชิญให้เข้าไปประมูลหนี้จาก supply ที่เพิ่มขึ้นในระบบตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งคุณกรกฎได้กล่าวว่าตอนนี้ในภาพรวมมาตรการความช่วยเหลือที่เป็นวงกว้างสำหรับธนาคารที่ช่วยลูกหนี้ก็เริ่มหมด ตอนนี้จะเป็นช่วงค่อยๆทยอยดึงลูกหนี้เข้าไปสู่มาตรการการปรับโครงสร้างหนี้ระยะยาว และเท่าที่ทราบทุกธนาคารมองว่า NPL นั้นกำลังค่อยๆปรับตัวขึ้นในครึ่งปีหลัง มีการประชุมนักวิเคราะห์ Analyst Meeting ของทั้งผู้ประกอบการ AMC รายใหญ่ๆทั้งหมด 3 รายการที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นไทย ซึ่งทุกคนก็เห็นภาพแบบเดียวกัน ว่าเริ่มเห็น supply หรือเริ่มเห็นการเทียบเชิญให้แต่ละเจ้าเข้าไปประมูลหนี้เสียเพิ่มมากขึ้น ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคมก็ยังคงเพิ่มขึ้นอยู่ ดังนั้นแนวโน้มครึ่งปีหลัง คิดว่ากิจกรรมการเข้าซื้อหนี้เสียน่าจะมีมากขึ้นเมื่อเทียบกับครึ่งปีแรก โดยตัวเลขที่ได้รับมาจากทางบมจ.บริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์ หรือแบมที่เก็บข้อมูลมา ปกติแล้วใน1ปีจะมีหนี้เสียออกมาประมูลอยู่ประมาณ 6-7 หมื่นล้านบาท ครึ่งแรกของปีนี้อยู่ที่ 30,000 ล้านบาท แต่ครึ่งปีหลังน่าจะเยอะกว่านี้อีก ดังนั้นตัวเลขน่าจะขึ้นไปอยู่แถวๆประมาณ 7-8 หมื่นล้านบาท ซึ่งต้องบอกว่าดีกว่าเมื่อเทียบกับปี 2020 และ 2021 ที่มีมาตรการช่วยเหลือมาก ธนาคารก็ชะลอไม่เอาออกมาขาย ไม่เหมือนปีนี้ที่มาตรการช่วยเหลือที่เป็นวงกว้างเริ่มหมด ครึ่งปีหลังน่าจะมีหนี้เสียมากกว่าเมื่อเทียบกับครึ่งปีแรก และนอกจากนี้การแข่งขันการเข้าซื้อหนี้มาบริหาร และเทรนด์จอยเวนเจอร์ในการร่วมมือสถาบันการเงินยังมีการแข่งขันดูเหมือนการแข่งขันน่าจะมีเยอะด้วยเช่นกัน เพราะว่าทั้งแบม บมจ.ชโยกรุ๊ป และบมจ. JMT Network Services ทุกคนเพิ่มงบในการซื้อหนี้ตามกันหมดเลย ถ้าจำกันได้ JMT เพิ่งเพิ่มทุน ส่วนชโยวอร์เรนก็เพิ่ง exercise ไป ดังนั้นทุกคนมีกระสุนอยู่ในมือเต็มไปหมด ไม่นับผู้เล่นใหม่ที่อาจจะมาจากธุรกิจข้างเคียง ที่เริ่มมาขอ license หรือว่ามีผู้เล่นใหม่ๆ ซึ่งแต่เดิมนั้นมีเงินอยู่เยอะ แล้วไม่รู้จะทำอะไร ก็อาจจะเข้ามาในธุรกิจนี้ ซึ่งต้องบอกว่าการแข่งขันนั้นมองเห็นว่ามีสูงขึ้น เห็นราคาประมูลซื้อหนี้ที่แพงขึ้น อาจจะเป็นเพราะหนี้ใหม่ แต่ถ้าดูโดยตัวเลขแล้ว ราคารับซื้อนั้นถือว่าสูงขึ้น ซึ่งหนี้ที่ไม่มีหลักประกัน แต่เดิมจะซื้อกันที่ประมาณ 5-7% ของมูลค่าเรียกร้องตามสิทธิ ตอนนี้เพิ่มสูงขึ้นอยู่ที่ 10-15% ในบางกองหนี้ โดยหนี้ที่มีหลักประกัน พวกหนี้บ้านหนี้โรงงานก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน แต่เดิมจะซื้อกันอยู่ที่ประมาณ 45-50% ตอนนี้บางกองซื้อได้ถึง ถึง 60% ดังนั้นซัพพลายเออร์เยอะ การแข่งขันเยอะ ก็จะทำให้ราคาที่ประมูลซื้อเริ่มสูงขึ้นบ้าง แต่ถามว่าเป็นบวกหรือเป็นลบอย่างไร จริงๆแล้วยังพอเป็นบวกกับกลุ่มได้อยู่ โดยเฉพาะรายใหญ่ๆที่ listed เข้ามา เพราะต้นทุนในการซื้อหนี้ลดลงตามการเข้าตลาด มีเงินทุนมากขึ้น มีแหล่งเงินทุนที่ดีขึ้น ดังนั้นและกลุ่มนี้ยังสามารถบริหารจัดการ margin หรืออัตราการทำกำไรได้ดีอยู่ แม้ว่าราคารับซื้อในช่วงหลังๆ จะเริ่มแพงขึ้นก็ตาม และนอกจากนี้ภาพแนวโน้มสั้นๆ ในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ น่าจะเป็นไตรมาสที่ดีกว่าไตรมาสที่ผ่านมา เหตุผลเพราะว่าการเก็บเงินนั้นเริ่มทำได้ดีขึ้น หลังจากเริ่มเปิดประเทศในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน เริ่มเห็นการเก็บเงินจากลูกหนี้เร่งตัวขึ้น ซึ่งเดือนที่แย่ที่สุดคือเดือนเมษายน เป็นช่วงเทศกาลวันหยุดเยอะ แต่ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดังนั้นคิดว่าภาพในครึ่งปีหลังในไตรมาสที่ 3 และไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ จะเป็นโมเมนตัมที่ดีขึ้นต่อเนื่องจากไตรมาสที่ 2 ดังนั้นแนวโน้มกำไรทุกบริษัทจะคล้ายๆกัน ก็คือกำไรในไตรมาสที่ 3 น่าจะบวกขึ้นได้เมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 2 และน่าจะดีกว่าเมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 3 ของปีที่ผ่านมา ซึ่งมีการระบาดของโควิดสูง แต่ปีนี้แม้จะมีการระบาดเยอะ แต่คนก็เริ่มชินและกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้แล้วและในส่วนของสถานการณ์ความขัดแย้งของรัสเซียและยูเครนที่ทำสงครามมาตลอด 6 เดือนที่ผ่านมา ได้สร้างผลกระทบให้กับเศรษฐกิจโลกอย่างมหาศาล และยังไม่มีท่าทีว่าจะจบในเร็ววัน ซึ่งน่าจะทวีความรุนแรงมากขึ้นไปอีก เมื่อลูกสาวกุนซือคนสนิทของวลาดิเมียร์ปูติน ประธานาธิบดีรัสเซียถูกคาร์บอมเสียชีวิต ซึ่งผลกระทบจากสงครามรัสเซียและยูเครนที่เกิดขึ้นเป็นวงกว้าง และปัจจัยอื่นๆที่มีมาก่อนหน้าทำให้เมื่อเร็วๆนี้ ไอเอ็มเอฟ ออกมาปรับลดคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจโลกลงอีกครั้ง นับเป็นการปรับลดแนวโน้มการเติบโตครั้งที่ 4 ในระยะเวลาไม่ถึง 1 ปี โดย ไอเอ็มเอฟ คาดการณ์ครั้งล่าสุดเมื่อเดือนกรกฎาคม ว่าปีนี้เศรษฐกิจโลกจะเติบโตที่ 3.2% ปรับลดจากที่เคยคาดการณ์เอาไว้ที่ 3.6% เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจโลกเมื่อปี 2021 ที่มีอัตราการเติบโตอยู่ที่ 6.1% ทางด้านปีแอร์ โอโลวิเย กุรินชา หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของ ไอเอ็มเอฟ กล่าวว่าทั่วโลกนั้นกำลังสั่นคลอน และกำลังจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจโลกถดถอย หรือ global recession ซึ่งหลังจากที่เศรษฐกิจถดถอยจากผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดโควิด -19 เพียง 2 ปี โครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติหรือ UNDP ก็ออกมาระบุว่าแค่ช่วง 3 เดือนแรกของสงครามที่เพิ่งเกิดขึ้นทำให้ราคาอาหารและพลังงานพุ่งสูงขึ้นจนผู้คน 71 ล้านคนทั่วโลกประสบกับความยากจน โดยเฉพาะประเทศในคาบสมุทรบอลข่านและแอฟริกาตอนใต้เป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด ขณะเดียวกันองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ FAO คาดว่าประชาชนมากถึง 141 ล้านคนใน 41 ประเทศอาจจะประสบกับวิกฤตความหิวโหยในปีนี้ ซึ่งความขัดแย้งที่ล่วงเลยมาถึง 6 เดือนกำลังดำเนินต่อไป ซึ่งคาดเดาได้ไม่ยากว่าเศรษฐกิจโลกนั้นน่าจะได้รับแรงกระเพื่อมอีกไม่น้อย โดยก่อนหน้าที่สงครามรัสเซียและยูเครนจะเกิดขึ้น สภาพเศรษฐกิจโลกก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นัก เพราะเศรษฐกิจอยู่ภายใต้แรงกดดัน ทั้งอัตราเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้น หลังจากที่หลายๆประเทศฟื้นตัวแข็งแกร่งเกินคาด ภายหลังจากที่เผชิญกับสถานการณ์โควิด-19 บวกกับปัจจัยด้านอุปทาน โรงงาน ท่าเรือขนส่งสินค้าที่เกิดความล่าช้าในการขนส่ง เนื่องจากปริมาณสินค้าที่ท่วมท้น ส่งผลให้เกิดการขาดแคลนสินค้า และทำให้สินค้านั้นปรับราคาสูงขึ้น ซึ่งธนาคารกลางในหลายๆประเทศ จึงใช้นโยบายการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย เพื่อควบคุมราคาและลดความร้อนแรงของเศรษฐกิจลง รวมถึงการที่จีนซึ่งเป็นประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่เป็นอันดับ2ของโลก ยังคงดำเนินนโยบายโควิดเป็นศูนย์ในประเทศ และล็อกดาวน์เมืองต่างๆ ก็ได้สร้างความเสียหายต่อตัวเองและเศรษฐกิจโลกไม่น้อย โดยล่าสุดโกลแมนแซก วาณิชธนกิจรายใหญ่ของสหรัฐ และโนมุระโฮลดิ้ง บริษัทหลักทรัพย์ชั้นนำของญี่ปุ่น ได้ออกมาปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจของจีนลง จากการทรุดตัวของภาคอสังหาริมทรัพย์ การบังคับใช้มาตรการโควิด-19 และจากวิกฤตพลังงาน โดยโกลแมนแซกนั้นปรับลดคาดการณ์การขยายตัวของ GDP จีนในปี 2022 ลงสู่ระดับ 3% จากเดิม 3.3% ขณะที่โนมุระปรับลดคาดการณ์ GDP จีนในปีนี้เหลือเพียง 2.8% จากระดับ 3.3% ซึ่งแรงกดดันที่ทำให้เศรษฐกิจไม่สู้ดี ดังที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ อาจจะสามารถจัดการได้แบบไม่ต้องยืดเยื้อ แต่มาเจอกับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างสงครามรัสเซียและยูเครน และหลากหลายชาติ โดยเฉพาะการที่ชาติตะวันตกตอบโต้ด้วยการคว่ำบาตรอย่างหนัก ก็ทำให้เศรษฐกิจนั้นทรุดลงไปอีก และยิ่งรัสเซียคือประเทศผู้ผลิตปิโตรเลียมรายใหญ่อันดับ 3 ของโลก เป็นผู้ส่งออกก๊าซธรรมชาติรายใหญ่ให้ประเทศยุโรป เป็นประเทศผู้ส่งออกปุ๋ยและข้าวสาลีเบอร์ต้นๆของโลก ส่วนยูเครนเองก็เป็นผู้ผลิตสินค้าทางการเกษตรรายใหญ่ของโลกเช่นกัน เพราะฉะนั้นในบทความของ AP นั้นมีมุมมองของประชาชนและผู้ผลิตในหลากหลายประเทศต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น สรุปรวมๆแล้วคือได้รับผลกระทบมหาศาล และไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้จะจบลงเมื่อไหร่ซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นจากรัสเซียนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับประเทศอื่นๆทั่วโลก แต่รัสเซียเองก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน แม้ว่ารัสเซียจะรับมือได้ดีกว่าที่คาดเอาไว้ก็ตาม ซึ่งปีแอร์โอลิวิเยกุรินชา หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของ ไอเอ็มเอฟ ระบุว่าเศรษฐกิจรัสเซียที่ไม่ได้รับผลกระทบเท่ากับที่คาดเอาไว้ เนื่องจากธนาคารกลางรัสเซียและผู้กำหนดนโยบายของรัสเซียสามารถป้องกันความตื่นตระหนกของธนาคาร หรือการล่มสลายทางการเงินจากการคว่ำบาตรได้ โดยทั้งนี้ ไอเอ็มเอฟ คาดว่าเศรษฐกิจรัสเซียจะหดตัวถึง 6% ในปีนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ